ดูดวงราศีมิถุนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคม เดือนนี้จังหวะดาวด้านการสื่อสารและการเจรจาเด่นขึ้น งานที่ต้องใช้ไอเดีย การ present และการติดต่อประสานงานไปได้ดี แต่ต้องรอบคอบเรื่องเอกสารและข้อตกลงครับ ภาพรวม ต้นเดือน ข่าวงาน โปรเจกต์ใหม่เริ่มขยับ มีผู้ใหญ่หรือคนมีประสบการณ์ช่วยผลักดัน กลางเดือน ภาระงานแน่น deadline ซ้อนกัน ระวังความเข้าใจไม่ตรงกัน ปลายเดือน โดดเด่นเรื่อง present และปิดงาน มีโอกาสโยกบทบาทหรือได้งานเสริม การงาน ผู้ทำงานประจำ คุยงานบ่อย ถูกดึงไปช่วยหลายทีม ตรวจทานอีเมล รายงานสัญญาให้ครบถ้วน ช่วงปลายเดือน ผลงานเห็นชัด โอกาสเลื่อนบทบาทหรือได้โปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้น ฟรีแลนซ์ เจ้าของกิจการ ลูกค้าเก่าแนะนำลูกค้าใหม่เข้ามา งานที่ต้องพูด เขียนครีเอทีฟเด่น ระวังการนัดหมายเหลื่อมล้ำ คุม scope และเงื่อนไขให้ชัด คนหางานเปลี่ยนสาย มีนัดสัมภาษณ์ ทดสอบ ช่วงปลายเดือนมีข่าวดีจากเครือข่ายหรือคนรู้จัก การเงิน รายรับหมุนดีขึ้นจากงานเสริม คอมมิชชั่น แต่เงินเข้าพร้อมกันกับรายจ่ายเรื่องบ้าน ยานพาหนะ หรืออุปกรณ์ทำงาน กลางเดือน ระวังข้อตกลงการเงิน หนี้เก่า หรือค่าใช้จ่ายที่เลื่อนมาชนกัน จัดบันทึกและแบ่งสำรองไว้ ปลายเดือนมีจังหวะเก็บออมมากขึ้น หากคุมวินัยการใช้จ่ายได้ ความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนถูกใจผ่านงาน อบรม หรือการเดินทางสั้นๆ เป็นคนคุยเก่ง ฉลาด สนใจเรื่องเดียวกัน ต้นเดือนคุยสนุก กลางเดือนจูนเวลายังไม่ลงตัว ปลายเดือนเริ่มชัดเจนขึ้น คนมีคู่ คุยกันมากเรื่องแผนการเงิน บ้าน งาน ระวังคำพูดตรงเกินไปช่วงกลางเดือน ทำให้อีกฝ่ายเกรงขึ้น เลือกใช้คำอ่อนลง จะปรับความเข้าใจได้ดีในปลายเดือน สุขภาพ ระวังภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจ เครียดจากงานนอนน้อย อาการตึงคอ ไหล่ หลังจากนั่งนานๆ แนะนำจัดตารางพักสายตา ดื่มน้ำให้พอ ลดคาเฟอีนช่วงบ่าย และยืดเหยียดสั้นๆ ระหว่างวัน การเรียนพัฒนา เหมาะกับการ present สอบ สัมภาษณ์ ทบทวนโน้ตและซ้อมจริงก่อนหนึ่งรอบ เอกสารต้องครบ มีโอกาสได้ผลลัพธ์ตามเป้าในปลายเดือน การเดินทางติดต่อ ทริปสั้นเพื่อธุระงานเกิดบ่อย ตรวจเอกสาร นัดหมาย และเส้นทางให้พร้อม เผื่อเวลาเล็กน้อยเพื่อลดความตึงเครียด โชคลาภและโอกาส โอกาสดีมาจากเครือข่ายเดิม คำแนะนำของผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน มากกว่าการคาดหวังแบบฉาบฉวย คำแนะนำประจำเดือน สื่อสารเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัด ตรวจสัญญาและรายละเอียดก่อนตกลง วางแผนลำดับงาน เผื่อเวลา deadline และขอความช่วยเหลือเมื่อเริ่มล้นมือ สำรองเงินเผื่องานซ่อมแซมเล็กๆ หรืออุปกรณ์จำเป็น ใส่ใจการนอน พักหายใจลึกๆ และออกกำลังเบาๆ สม่ำเสมอ เปิดรับโอกาสใหม่ แต่ค่อยๆ ตัดสินใจจากข้อมูลจริง โดยรวมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่ราศีมิถุนฉายแววในเรื่องคำพูดและไอเดีย หากจัดการเวลาและสัญญาให้ดี คุณจะปิดงานได้สวยและเก็บผลลัพธ์ชัดเจนครับ